เริ่มแล้ว สวัสดีคร
เออัเออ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 
บ มึงเอาแมสออกเถอะกูขอร้องเถอะทรมานแล้วก็สวอปกันทุกวันทุกอาทิตย์
เออ อ่า
นะฮะเพราะฉะนั้นปลอดภัย
กราบสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีสวัสดีครับสวัสดีครับ
อย่าดราม่า นะอย่าดราม่าอย่าดราม่านะ ขอร้องนะ อ่ะรวยกันไหม
รวยไหมเนี่ย
รวยกันไหมรวยกันไหม
เป๊ะเป๊ะ
รวยกันไหมมาเป๊ะๆคือ3ตัวนี้เนี่ยมีอยู่ใน
ห้า 571 5775
เรียกว่าช่องทางแห่งความรวยของ
อืม
พวกคุณหมดเลย
ใช่
ไม่รู้ว่าคุณพ่อคุณแม่หรือว่าคุณพี่คุณป้าคุณน้าคุณอาคุณหลานคุณน้อง
อืม อืม
ได้โชคลาภกันไหมอันนี้เราก็ไม่รู้นะ
นี่ก็ได้ไปเยอะไหมเหรอได้เยอะไหมเหรอเนี่ย
ผมหาซื้อไม่ได้
อ้าวเวล
หาซื้อไม่ได้ผมบอกตรงอันนี้คือมันเหมือนกับต้องพูดตามตรงว่าเวลาคนที่ให้โชคคนได้เนี่ยก็อาจจะตัวเองก็จะไม่มีโชค
เวล อืม อืม ใช่ อ้าวเฮ้ย
นะ
โอ้ยอ่ะเขาเรียกอะไรนะ
คนนี้ก็บอกแม่นนะแต่ไม่ชอบบอกไม่ค่อยบอกไม่ค่อยบอกไม่ค่อยบอกคนนี้ก็บอกเอ๊ะเรานี่มันจะเป็นพวกชุมชน
<laughs> ไม่บอกนะแม่นใช่ไหมเออ
X-Men ใบ้หวย
ใช่เอ็กเมนใบหวย
เดี๋ยวเรื่องหวยไว้ทีหลังก็ยังจะมีเหมือนเดิมครับเลขเด็ดสุดท้ายอันนั้นมาใบ้แล้ว
ไม่แล้ว
แม่น้ำหนองแม่น้ำเน่าอะไร
เออ <laughs> แม่น้ำหนวก
แม่น้ำน้ำหนวกน้ำหนวกน้ำหนองน้ำเน่าไม่เป็นไร
<laughs> โอเค ดื่มกาแฟนะขออนุญาต
เชิญตามสบายนะฮะมีน้ำด้วยมีน้ำ
หึ เฮ้ยทำไมแก้วมันอย่างงี้วะ
ฮะ
เฮ้ยดูดิ
อะไรเนี่ย
นี่
คืออะไร
<laughs> อ่ะครับผม
คือตอนนี้เนี่ย โควิดก็เริ่มคลายลงแต่ว่า
คลายลง
ในเรื่องของการทำ เรียกว่าทำงาน
อืม
อย่างอาชีพเราก็ยังมี work from home อยู่บ้าง
work from home บ้างบ้าง
การ work from home ของนักพากย์ต้องทำยังไง
ทำห้องอัดเองไง อยู่บ้าน
ทำห้องอัดเอง
ทำห้องอัดเองโดยใช้รังไข่ที่ขายตามตลาดมาตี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 แล้วครอบ
แล้วก็มีเชื้อราด้วยต้องมีเชื้อราด้วยนะ
มีเชื้อราและแบคทีเรียและแลคโตบาซิลัสด้วยอ่า
ได้แม่งเลอะเทอะจริงมองอย่างรั่วของเรา โอ
ใช่ใช่
้ยไอ้ก๊อตไอ้ชิบหายมึงทำดีๆได้ไหมเนี่ย
อืม
หวัดดียังหวัดดียัง
โอ้ย
ดี
คนกินเส้นนะแต่เดี๋ยว
คนกินเส้น
<laughs>
เอาน่าเกลียดให้เต็มที่แล้วก็ไปซะไอ้เวรปะโท
ก๊อตก๊อตซาโบดาโฮ
ก็จะมีคือเรื่องของเรื่องคือวันนี้มาอีกแล้ว
มาอีกแล้ว
คือเรื่องของเรื่องเนี่ย
<laughs> อ่าครับผม
เรามีรุ่นน้องคนหนึ่งชื่อคม
คม
คมก็คมสัน
คม
รัตนกรบดี
ไม่ใช่คมสัน อะไรนั่นเหรอ
คมสันคมเฉยๆคมสันชื่อคมสันเฉยๆกลับอะไรก็
คมเฉยๆคมสัน รัตนกราบบดีกร เอ้ยไม่ใช่เออช่างมันเถอะ
เลอะเทอะไปหมดแล้วพี่อ่ะเดี๋ยวมันก็มาด่าเรา คือเห็นไหมบอกรัตนกรบดีก็ผมก็ถูกแล้วพี่แม่งมั่ว
อืมได้ไหม เออ เออมั่วไป
วันนี้เขาโพสต์ขึ้นมาว่า
อืม
ทำงานอยู่บ้าน จะอัดยังไงก็ได้แก้ผ้าอัดก็ได้
อ่าอ่า
มันก็เลย แหมโดนใจเหลือเกิน
อืม
เม้นเข้าไปเลยทันทีมือนี่แม่งคันแข่งกับกูไหม
อืม
คม
อืมอืม
ใครใหญ่กว่ากันเอาป่ะล่ะเอ้ย
เอ้ ย
อ่ะใครอยากจะมีห้องอัดง่ายๆนะครับจริงๆแล้วก็ไม่ต้องลงทุนมากมายน้องๆหนูๆที่อยากจะอัดอยู่ที่บ้านจริงๆก็รู้อยู่แล้ว
อ่า
ลงทุนไม่เท่าไหร่หรอกมันก็จะไปแพงที่ไมค์กับไอ้ตัว คอมหรือว่าแล็ปท็อปนั่นแหละ
ไม่ต้องใหญ่มากแค่2 คูณ 2พอขนาดอย่างนี้มันเป็นอย่างนี้ห้องอัดปื๊ดปื๊ดปื๊ด
2 เมตรถ้าจะทำห้องนะ
ใช่แล้วก็ฝาปิดปึ้งแล้วเข้าไปแล้วก็ฝาปิดปึ้งไปเลยครับคล้ายๆโลงศพอะ
มันนะเอาตะปูตอกได้ปอกปอกปอกไม่ใช่สิปะโถ
เออ
ไปกันใหญ่แล้วคุณเอ้ยบ้าบออีกแล้ว <laughs> ห้องภาคอ่ะคม
อืม อ่า
จะต้องมาออกสักเทปสักคลิปนะอย่าลืมนะ
อ่าคลิปหน้าเลยนะคลิปหน้านะ
คลิปหน้าถ้าไม่คลิปหน้าไม่คลิปหน้าก็คลิปต่อไปอ้าวก็แค่นั้นแหละอย่าไปบีบน้องน้องงานเยอะ
อืม อ่าอ่าอ่า อืมอืม คลิปหน้าพี่มีติดสอบให้พี่เรียนนะคลิปหน้าคมนะ
ติดสอบอะไรคืองี้ มาถึงสัปดาห์นี้
อืม สัปดาห์นี้
ฟาดแข่งกันอีกแล้ว พรีเมียร์ลีกมาอีกแล้วครับจากหลังจากฟีฟ่าเดย์มา
<laughs> มาอีกแล้ว เลสเตอร์ซิตี้
ยินดีต้อนรับสู่
สู่ King Power Stadium
สเตเดียม
อื
เราคิดว่าตอนนี้เนี่ยฟอร์มของเชลซีแม่งร้อนแรงชิบหายเลย
ม อืม
คิดว่าจะรอดไหม
คิดว่ามีโอกาสน็อกกับเลสเตอร์เชื่อไหมเจ๋งน็อกคือไม่เสมอก็ไม่ชนะเออ
น็อกคืออะไรใคร ตกลงคือเอาไงเลสเตอร์ไม่ชนะหรือว่าเลสเตอร์
เชลซี
เชลซีจะไม่ชนะเหรอ
คิดว่านะผมหักปากกาเซียนทั้งหมดทั้งหลายแหล่เลย
โอ้ทั้งหมอยเลยเหรอ
อ่า
ทั้งหมดสิจะรีบพูดไปไหนล่ะ
อืมหักปากกาเซียนหมดอืม
อ่ะ สกอร์
สกอร์ ผมว่าน่าจะอยู่ที่2-2
เสมอกัน
เสมอกัน
แต่ไม่มีใครชนะเลยเหรอ
ไม่มีใครชนะ
ถ้าชนะจะให้ใครชนะ
ชนะเหรอ ก็ยังเชื่ออยู่ว่าเชลซีก็จะชนะเหมือนเดิม
ว่า ถ้าสมมุติว่าเชลซีชนะก็ชนะในสกอร์ที่
3-2อะไรอย่างเงี้ยแค่นั้นให้แค่นั้น
3-2 อย่างโอ้ยิงเยอะในสกอร์สูง
ให้ยิงสูงให้ยิงเยอะยิงเยอะ
ข้ามแนวตั้งไปข้ามแนวต้านไป
อืมอืมอืมแนวต้านไป
ส่วนทางด้านของ
ใคร
ลิเวอร์พูล
อ่า
พบกับ
คุกกี้
อาร์เซนอล
อาร์เซนอล
ขนมกรุบกรอบแม่ซึ่งมันกำลังมาลีแล้วกังอาร์เตต้ามาดีมากในช่วงนี้นะครับ
เออ ไม่ประมาทไม่ได้อาร์เซนอลตอนนี้มาแรง
โอ้โหมาแรงมากแล้ว
เข้าขาหมดแล้วไวทุกตัวไวกว่าเจออืม
โมเมนต์ แล้วคือโมเมนตัมของ ลิเวอร์พูลตอนนี้หรือว่า
อืม
หงแดงเราเนี่ยมันก็กำลัง drop ลงเพราะว่าเพิ่งแพ้มา
แพ้มาอืม
ในขณะที่อาร์เซนอลเขาไม่แพ้เลย
อืม
เหี้ยยุ่งแล้ว
ไม่มาก่อเกิดแพ้แพ้เป็นบทเรียนกันถอยก้าวหนึ่งแต่ ผมว่าอาร์เซนอลเละ
แต่ยังไงผมก็ยังเชื่อว่ายังไงซะลิเวอร์พูลก็จะชนะ
ชนะ
อาร์เซนอลได้2-0
ผมให้3-1อ่
ก็ลองไปดูเอานะครับ
ลองไปดูนะครับ
ลองไปดูเอาว่ามันจะเป็นไปตามนั้นไหม
ครับผม
นี่เราเชียร์ตามสิ่งที่เราชื่นชอบ
ชื่นชอบใช่ครับผม
เท่านั้นนะครับ
ครับผม
ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการ
อ่า
เชื่อหรือชม
อ่ะแล้วทีมแมนยูไม่คุยเขานิดอ่ะ
นะฮะ แมนยูเขา
ไปยืนอะไรฟอร์ดฟอร์ดนะที่ไหน
คือเอางี้ไอ้วัตฟอร์ด
วัตฟอร์ด
คือแมนยูก็มีโอกาสที่จะ
ไปเยือน
เขาเรียกว่าเรียกความมั่นใจกลับคืนมาได้
จะรักษาโค้ชหรือจะทำลายโค้ชดูกันนัดนี้ วัตฟอร์ดถ้ายังแพ้วัตฟอร์ดจะจบ
จริงๆแล้วมันไม่น่าจะพูดไปถึงโค้ชแล้วล่ะโค้ชก็น่าจะงอนแง่นเต็มทนนะก็
อ่าอืมอืม
อย่างที่ว่ากันตอนนี้กำลังเขาเรียกว่าสรรหา ผู้มาทำงานสืบต่อจาก Baby Face ของเราก็คือโซชานะก็
ผมว่าเซเนดินซีดานมาดึงมาให้เก่งๆมาอยู่ในพรีเมียร์ลีกให้หมด
โอ้โหมันจะมาเลย
มาคอยอยู่คอยอยู่คอยเรียกอยู่รอเรียกรอเรียกอยู่อย่างเดียวอืม
มา คอยเรียกอยู่ เหรอ
อืม
ก็ว่ากันไปนะครับนี่เป็นเรื่องของบอลก็
อืมอืมอืม บอลครับ
เชียร์ได้แต่
เคลียร์ได้
อย่าไปเล่นการพนันนะ
อืมลุ้นหนุกหนุกลุ้นหนุกหนุก
ลุ้นสนุกสนุกพออ่ะโอเคอาจจะเล่นกับเพื่อนฝูง
อืม
ก๋วยเตี๋ยวสักชามหนึ่ง
อ่า
น้ำสักขวดอันนี้ยังพอไหวไปเล่นกันเป็นร้อยเป็นพันอย่าไปทำนะ
สอง อ่าอ่า
มันไม่ดีนะจริงๆนะนี่ขอเตือนนะเตือนนะเตือนนะเตือนก่อนนะ
ครับการพนันเป็นสิ่งไม่ดี ไม่มีทางทำให้เรารวยหรอก
ครับนอกจาก
เต็มที่เสมอตัวครับนะ
เฮ้ย ทำให้คนรวยได้
รวยอะไร
เจ้ามือรวยแน่นอนต้องบอกเลย
คน คนเล่นรวยรวยหนี้ไง
รวยนี่
รวยหนี้
รวยนี่รวยนี่รวยสิน
อย่าเล่นนะฮะไม่ดีครับนิดๆหน่อยๆถ้าเกิดเล่นกันนิดๆหน่อยๆถ้า
ครับผม เขาเรียกว่าติดปลายนวม
ติดไปนวม
สนุกสนุกเชียร์กันสนุกสนุก
อย่าไปลงเยอะอย่าคิดว่าเราจะต้องร่ำรวยกับตรงนี้เราจะได้เงินมหาศาลไม่ใช่
ในบ้าน พอแล้วมันจะเยอะไปมาถึงตัวเลขแล้วในสิ่งที่ทุกท่านชื่นชมและรอคอย
เออเจอ
ผมมีแล้วคราวนี้ก็มาอีก3 ตัวก็ไปจัดการกันเอาเองไปเลือกเฟ้นหาอาจจะตรงหรือไม่ตรงก็แล้วแต่มันก็ดันตรงมาแล้วนะ
เออ อ่า อ่าของผมม
เจ้าพ่อีน้ำ
แต่คุณจูก็ตรงมากนะ ผมไม่ซื้ออย่างเขาเลยผมซื้อ อ่าอะไรนะ อ่ามันออกอะไรนะข้างบนอ่ะ
ข้างบนไม่เอาสิเราสลากกินแบ่งรัฐบาลสิ
ไม่ไม่ข้างบนก็ออกของจูนตรงเพียนจาก
ข้างล่างข้างล่าง
อ๋อ 571
ของผมมีให้เลข3ตัวไปแต่ไปจัดการเอาเอง
571แต่ข้างบนออก671ว่ะ
ใช่
มันเฉียวไปเม็ดเดียวผมซื้อ
ใช่ใช่
571ไปถ้าเกิดถูกมาสบายตอนนี้สะดือปิ้นเลยนะ
สะดือเป้งคืออ้วนกินเยอะไปหน่อยโอ้โหบ้าบอ
เยอะครับอืม งวดนี้ไปนะฮะ16
มาอีกแล้วเหมือนเดิมนะ
งวดที่แล้ว 35 35 35
มันซ้ำ ไม่ มันจะซ้ำกับงวดที่เพิ่งผ่านมานะ
16อ่า
เอาไปเลข3ตัวไปเล่นเอาเองไปจัดการเอาเองงั้น1 4 8
แต่ของผม16นี่เฉพาะบุคคลไม่ต้องตามก็ได้นะครับบอกเลยครับผมอยากเล่นตามเฉย
จะกลับไม่กลับก็เรื่องของคุณนะเป็นโชคเป็นบุญกุศลของคุณแล้วนะครับเอาไปเป็นแนวทางในการซื้อหาสลากกินแบ่งรัฐบาล
ๆใช่ อืมเจริญพรโยมขอให้ถูกนะ
ญาติโยมทั้งหลายแหละนะคุณพ่อคุณแม่นะครับ
<laughs> ครับผม
ขอให้ร่ำรวยนะฮะ
ครับผม
ลูกๆก็เห็นก็ชื่นใจนะก็มองอย่างรั่ววันนี้ก็ไม่มีอะไรมากมาย
คุยไปเรื่อยเปื่อยคุยไป
เราก็คุยไปเรื่อยเปื่อยแบบนี้
เรื่อยเปื่อยจริงๆวันนี้เรื่อยเปื่อยจริง
วันนี้ไม่มีสัตว์ประหลาดมาคราวหน้าเดี๋ยวค่อยหามาใหม่
ไม่มีประหลาดไม่มีตัว ไม่มีครับ
ไม่มีวันนี้ไม่มีสัตว์ประหลาด
ครับผม
โอ้ยไอ้ข้างหลังก็ดูข่าวอยู่ตลอดเวลาเลยนะ
รบกวนเยอะมี
รบกวนใช่บูลลี่คนเราไม่ชอบบูลลี่ นิวแซนนะ
อ้าย
โอ
เป็นการถ่ายที่แบบว่า
้
เดี๋ยวมีคนนั้นคนนี้
ใช่เดินเข้ามาอะไร
เออมันก็ผมปวดหัวเลยเนี่ย
ยังจะไปถ่ายหน้าศาลพระพรหมก็ได้แบบเนี้ยว่าทำไงก็ได้
อืมอืมอืม อ่าอ่า
แอม
อืม
ไม่ครบมาดิมาดิมาดิไปคนไม่ครบมาดิ
ไม่คนให้ครบเลย
ลองให้มาดูเขาอยากดู
ไม่ครบอีกคนหนึ่ง
มาดิอย่าเพิ่งใส่แมสสิปะโท
บรรยากาศ
ใส่แมสเพื่อ
อย่าเพิ่งใส่แมสเอาแมสออกก่อน
อืม
ไอ้นี่เนี่ยเป็นนักพากย์ที่สวยที่สุด
ตอนนี้นี่คือทำอะไรคะ
ในปัตตภีมึงเอาแมสออกสิ
หนูขอไปล้างจานก่อนได้ไหม
โอ้
โอ้โอเค
เรื่องมากเนี่ยมึงไม่ต้องไปแล้วไปมึงยังนี่ขนาดแม่งนี่ขนาด
โอเคโอเค
น้องแอมเนี่ยใส่แมสยังสวยทะลุแมสเลยนะบอกให้นะ
สวยมากสวย
โอเคนะสวย
สวยสวยชื่นชมว่าสวยสวยจริงสวยสวยมากสวยจริง
ว่าไงไหม พอแล้ว
โอ้
วันนี้ก็ ฝากไว้แค่นี้นะครับ
ครับผม
ชนะแนวต้านกันให้ได้นะจ๊ะ
อืม
ไม่แล้ว
ระหว่าง เลสเตอร์
จ้ะ
และ ลิเวอร์พูล
อืม
นะครับทีเด็ด
ที่เด็ด
มีบ้านขายบ้านมีรถขายรถ
เออ
แล้วก็ไปนอนวัดซะ
แบบนั้นแหละ เออ
ถ้าอยากจะทำอย่างนั้นก็เรื่องของมึงนะ
คือง่ายๆใช้วิจารณญาณของตัวเองอย่าไปเชื่อคนที่ว่าคนนู้นคนนี้เซียนต่างๆเชื่อว่ามั่นใจ
อย่าไปอย่า
ดูฟอร์มเชื่อตามฟอร์มกันแล้วกันนะครับ
ดูเพื่อความสนุกสนานนะ
โอเค
บอลเขาเตะกันอยู่โอ้โหแม่งข้ามทวีปมึงอย่าไปบ้าบอเขา
อืม
แล้วคราวหน้าเดี๋ยวเรามาเราไทยลีกกันบ้างอ้าววันนี้สวัสดีครับลาไปก่อนเลยขอให้โชคดีทุกท่านครับเงี้ย
ใช่ใช่ อ่า สวัสดีครับ ว้า
ว้าย
โอ้ ย